อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับคุณหมอรุ่งเรืองกิจผาตินะ นี่ได้มีการเปิดเผยนะครับตามนโยบาย ที่มีการ ดำเนินการเรื่อง อว for อี วี นะ
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาคือคุณสุภมาศอิสระภักดี
ค่ะ
เดินหน้าเรื่องอะไรครับนะพัฒนาระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้า
อืม
อว for อี วี อว for เอ ไอ
ค่ะ
นะพัฒนาประเทศด้านปัญญาประดิษฐ์นะ เพราะฉะนั้น หน่วยงาน นะก็คือ กรมวิทยาศาสตร์บริการ ก็สานต่อครับ
ค่ะ
นะด้วยการดำเนินการครับ นะปฏิรูปพัฒนาระบบราชการให้ทันสมัยตอบโจทย์นะคืออะไรนะก็ตั้งสถาบันนวัตกรรมหุ่นยนต์และยานยนต์อัตโนมัติ อันนี้เป็นหน่วยงาน ในกรมวิทย์บริการ
ค่ะ
นะร่วมมือกับมูลนิธิส่งเสริมวิทยาศาสตร์บริการและกรมวิทยาศาสตร์บริการ
ค่ะ
นะเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องหุ่นยนต์ยานยนต์อัตโนมัติ
อืม ค่ะ
วิจัยด้านนวัตกรรมและเป็นห้องปฏิบัติการอ้างอิงตรวจรับรองคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ต่างๆฮะ
ค่ะ อย่างหุ่นยนต์นี่ อ่า ใช้งานได้จริงนะคะ
เออ
ก็มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ เรืออัตโนมัติ หรือว่าเรือหุ่นยนต์สำหรับกู้ภัยค่ะ
ครับนี่นี่นี่คือจะมีที่ในการตรวจสอบรับรอง
อา
คุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์
ค่ะ สนามทดสอบ
ยานยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
หุ่นยนต์ขับขี่อัตโนมัติ
โอ้
ยานยนต์ขับขี่อัตโนมัติ
เออนี่เป็นรันเวย์เลยนะ
นะ เห็นไหม
ค่ะ
อันนี้คือหน่วยงานภาครัฐนะ
ค่ะ
คือมันต้องมีบริการแบบนี้ถ้าเกิดเราจะพัฒนาทั้ง เอ ไอ ทั้งยานยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
และยิ่งในอนาคตยานยนต์ไฟฟ้าที่ขับโดย เอ ไอ
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้กรมวิทย์บริการฮะ
ค่ะ
ก็ศึกษาวิจัยพัฒนานวัตกรรมด้านหุ่นยนต์และยานยนต์อัตโนมัตินะก็ขับเคลื่อนเพิ่มเติมด้วยการ
อืม
ทำเป็นสถาบันออกมา
ค่ะ
นะเพื่อลดนะ จุดอ่อนที่อาจเกิดจากระบบราชการที่มีอยู่นะ
อืม
ก็จะเป็นสถาบันนวัตกรรมหุ่นยนต์และยานยนต์อัตโนมัติฮะ
ค่ะ
เอออันนี้ยุคนี้ฮะ
ค่ะ
นะเพราะว่าเริ่มแพร่หลายนะทั้งยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็หุ่นยนต์อัตโนมัติ
ค่ะ
นะอันนี้เป็นไปตามนโยบาย รัฐมนตรีสุภมาศอิสระภักดีฮะ
ค่ะ
สถาบันนวัตกรรมหุ่นยนต์และยานยนต์อัตโนมัติ นี่ คือยานยนต์ไฟฟ้านี่ยอดขายยังขยับไปได้เรื่อยๆนะ
อ๋อ ค่ะ
นะแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้ เรื่องของการผลิตในบ้านเราอะ
ค่ะ
นะเรื่องของอะไร supply chain ต่างๆเนี่ยทำยังไงมันเกิดประโยชน์ในบ้านเรามากที่สุด
อืม ใช่ค่ะ